สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่ออีกสูตร <laughs> ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย วีที่ 4ล่างเนาะ จับคู่กันไว้ก่อนผิดถูกขออภัย 1/4/681 นะคะ เราจะมาย้อนดูที่ 4 7 3 7 7 8 4 3 8 4 7นะ 8 4 7 3 7 7 ล่างมาที่ 50 เราไม่ได้ใช้เลขเยอะเนาะ <laughs> 7 7 8 นะคะ แล้วก็หมื่น 3 ครั้ง หน่วยบน 1 ครั้ง 10 ล่าง 1 ครั้ง 3 ทำการบวกกันเลย 7 3 7 8 10 ได้ 5 บวก 2 เป็น 7 เลข 5 ด้วยจ้ะ โอ้ไกล บวก 2 เป็น 7 2 7 3 4 3 12 บวก 7 บวก 5 เท่ากับ 5 6 7 ได้ 4 บวก 1 แต้มได้ 5 จับคู่กันเลย หรือว่าเอาลงแล้ววะคลิปนี้ เดี๋ยวเช็คดูเนาะ จับคู่ก็คือ 5 4 5 5 7 4 7 5 เลขที่ออกไปก็คือ 45 กล้องมันสิลงหัวกล้อง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 8 18 8 9 4 ล่างไปที่ 54 เหมือนเดิม พัน ร้อย 10 บวก 8 คงที่ 1 3 ครั้ง หน่วยบนบวก 10 ล่าง ก็คือ 8 บวก 8 บวก 9 บวก 8 3 1 เป็น 3 บวก 4 บวก 5 ค่ะ 8 3 24 บวก 9 เป็น 3 บวกไป 2 แต้มคือ 5 5 4 เป็น 9 บวก 3 เป็น 12 2 3 จับคู่กันก็คือ 32 33 52 53 4 แต้มไม่ออกแล้ว ไปที่ 23 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 757 563 ล่างที่ 32 พัน ร้อย 10 บวก 8 คงที่ 1 2 3 หน่วยล่าง 10 หน่วยบน 10 10 ล่างบน <laughs> พอผิดเรื่อยๆ 7 บวก 5 บวก 6 บวก 8 5 3 15 บวก 3 บวก 3 6 บวก 8 เป็น 1 6 บวก 5 เป็น 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 8 เป็น 16 บวก 2 เป็น 8 3 บวก 3 เป็น 6 บวก 5 เป็น 1 1 2 ไม่เอา 0 <laughs> เดี๋ยว 0 เลยงวดนี้ จับคู่กันก็คือ 61 62 81 82 FC จับมาตัวไหน FC จะเอาตัวไหนก็จับไปตัวนั้น จัดไปเลยสี่หาง แขนแขน 81 82 เนาะ 61 62 สี่หาง จัดไปเลย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เดินหน้า แม่นล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ถอยหลังไม่รู้ สีแต้มหมดแล้ว อยากเอาสีเขียวเลย แพ้ 1 แพ้ 2 ได้นำสูตรอีกหนึ่ง หรือจะมา 61 62 จัดไปเลยสี่หาง เต็มๆ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน